สหปัญจศีลานิยาจามะ
ตั้งใจรับศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมระยะมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ต่อไปเราจะได้ขอขมาพระรัตนตรัยและก็ครูบาอาจารย์นะคะให้กล่าวตามแม่ชีนะคะ รัตนตเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมัทุโนพันเต อาจาริเย ปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมัทุโนพันเต
อหังขมามิตุมเหหิปิเมขมิตัพพัง
ขมามะพันเต กราบพระอาจารย์3 ครั้ง ค่ะก็ขอในทางสำนักวิปัสสนา แหล่งที่ 16 นะคะประจำกรุงเทพมหานครนะคะหรือว่าวัดบรมสถลก็ขอขอบพระคุณนะคะที่พระอาจารย์ ทั้งสามได้มีความเมตตามาที่สำนักเพื่อให้ความรู้ นะคะเพื่อให้โยคีได้ทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลนิพพาน ก็ขออนุโมทนาแล้วก็ขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างยิ่งค่ะ ถ้ามีโอกาส หรือว่าจังหวัดดีๆก็ขอ อาจจะ นิมนต์ มาเป็นครั้งที่2ที่3และต่อไปนะเจ้าค่ะ
ก็ ต้องขออนุโมทนา